Everybody get your fucking hands up.
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้พบผมนะในช่อง PA นะครับผมนะมาวันนี้ก็ comeback กลับมาอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม Caishen Wins นะครับผมนะทุนมา271 บาทนะครับผมนะเพื่อนๆ ทุนมา200ซื้อได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าซื้อได้นะเอาเข้าจริงๆนะมันซื้อได้ทั้ง4เกมนะเพื่อนนะเพราะว่าเกมละ50 บาทนะฮะใน ช่วง bet บาทเดียวนะเพื่อนนะ มันจะซื้อที่เท่าไหร่นะ50นะครับผมนะ แต่วันนี้เราก็จะมาซื้อแบบ กัดฟันซื้อไปเลยเพื่อนนะเอาให้มันแบบรู้ดำรู้แดงไปเลยนะ ระดับ KOG หรืออย่างซื้อไปเลยเพื่อน มา วัดใจไปเลยนะฮะ มีแค่ไหนเอาแค่นั้น มา ลองดูกัน ต้องเสี่ยงว่ะเพื่อนนะชีวิตคนเราเกิดมาต้องเสี่ยงนะเพื่อนนะ มา สวยอย่าตกดำก็พอนะเพื่อนนะ มา สวยมาผ่านไปอย่างราบรื่นนะเพื่อนนะมายังไง คูณ14มาเอ้ยไม่ใช่หมุน <laughs> คูณเฉยเลยเพื่อนโอ้โหตายแล้ว เล่นมากี่รอบแล้ววะเนี่ยจึงจำตัวคูณตัวไอ้ฟิลิปปินส์ไม่ได้นะเพื่อนนะ เราหลงลืมมาเพื่อน สวยมา หมุนฟรี18นะเพื่อนนะ โอเค มา ไหนๆก็ไหนๆละ จัดให้มัน20ไปแล้วกัน ให้เลขมันสวยหน่อย มา ให้มันจบที่20คูณ10นะเพื่อนนะ โอเคเปิดแรกไม่มีอะไรเปิด2มา24 บาท ซื้อ200นะเพื่อนนะ มา scatter เอ้าอย่าบอกนะจะ scatter จะเข้าอีกแล้ว มาไม่เข้าไม่เป็นไรเพื่อน โอเค ไปต่อครับผมยาวๆจังหวะนี้ ขอชิงได้ไหมด้านหน้าโอเคสวยเลยจังหวะนี้138เพื่อน ล้างกระดานไปดิครับ ไอ้บ้าเอ้ยรางวัลกันโตเฉย มา เท่าไหร่ คืนทุนเลยนะเพื่อนนะเปิดเดียวเท่านั้นเพื่อน เปิดเดียวคืนทุนเลยนะเพื่อนนะโอ้โห จังหวะนี้ สุดจริง แม่วันนี้แปะเขาแจกจริงเหรอเพื่อนนะ โอเค อย่างน้อยก็โล่งใจแล้วครับผมนะว่าไม่ขาดทุนนะวันนี้ โอเค มา เท่าไหร่เลยดูซิ โอ้โห จัดไปแบบนิ่มๆเลยนะเพื่อนนะ เมกาก็มาว่ะเพื่อน มา ซุปเปอร์เพื่อน248ย้ำไปอีกที มา โอเค มา ที่เหลือก็เป็นกำไรของเราล้วนๆเลยนะเพื่อนนะ ซื้อแค่200เท่านั้นนะครับเพื่อนนะ ซื้อแค่200ตอนนี้ก็ได้มาเท่าไหร่ละ500-600นิ่มๆนะเพื่อนนะโอเคส่วน เพื่อนๆท่านใดนะครับผมนั้นที่สนใจนะฮะอยากจะลองเล่น เกมเดียวกันกับผมนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะมาจังหวะนี้โอ้โห มานี่ครับสวยมา วายท่วมบอกเลยจังหวะนี้วายท่วมมาดิเย็ดแค่โอ้โห ยังไม่จบ เย็ดแค่เท่าไหร่วะเนี่ย
You don't wanna fuck with me,
โอ้โหแต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือแบบ
luck
ผมมองดูนะ ไหลไม่หยุดเลยนะเพื่อนนะ ช็อตนี้544 บาทนะครับผมนะ มานี่แค่ bet 4 บาทแล้วเพื่อนนะโอ้โหถ้า bet สูงกว่านี้จะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหเพื่อน สวยๆป่ะ มา ขอแล้ววันนี้ผมพอแล้วโอ้โห ขออย่างเดียวเลยคลิปนี้ แค่ free game นี้ ฟรีเดียวพอให้มันจบที่ free game นี้นะเพื่อนนะ ผมบอกเลยผมให้มันจบแค่ free game นี้พอนะ มา เท่าไหร่ มาเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ยตบท้าย โอ้โห ตบท้ายก็สวยอะช็อตเมื่อกี้เนี่ย ซองแดงคือแบบ ดูสิครับ พอเลยเปิดต่อไปไม่ต้องแตกแล้ว ให้มันจบด้วยเปิดเมื่อกี้ โอเคสวยแล้วเพื่อนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมนะผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะซื้อ200 บาทแตกมา 1,700 นะเพื่อนโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
You know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.